หมายนี้เสียงไหนครับ
เสียงเล็กคารมสุดๆครับตัวนี้
ก็มั่นใจเยอะไหมครับ
มั่นใจครับ
หมายอยู่บริเวณไหนครับ
ตัวนี้ครับ วันนั้นผมมาผมใส่นกพะเนียดอยู่ตรงนี้ มันไม่ขึ้นมา
นกต่อก็พร้อม มีต่อดินกับต่อพะเนียดนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำมูลนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทาง ช่อง YouTube Mark ไทยบ้านหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook Mark ไทยบ้านนะครับ หรือว่าเป็น Facebook ส่วนตัว Mark ไทยบ้านกับก้าไทยบ้านนะครับ ตอนนี้ก็พบกันที่ช่อง YouTube Mark ไทยบ้านนะครับ อยู่กับผมมาร์คไทยบ้านครับ
ผมกล้าไทยบ้านครับ
วันนี้ก็เจอกันตอนบ่ายนะครับ บ่ายนี้ก็ เลิกเรียนมาแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็ไปโรงเรียนมาแล้วเรียบร้อย ตอนบ่ายนี้พอดีว่างนะครับ ก็เลยจะออกต่อนก ให้ FC ทาง YouTube และ Facebook ได้รับชมกันนะครับ ก็มีเซียนก้าชี้หมายไว้นะครับ หมายนี้เสียงไหนครับ
เสียงเล็กคารมสุดๆครับตัวนี้
ก็มั่นใจเยอะไหมครับ
มั่นใจครับ
ก็มั่นใจอยู่นะครับ ต่อดินหรือต่อพะเนียดครับ คิดว่า
ต่อดินครับพอดีผมไปดูหมายไว้ให้แล้วครับ
อ๋อเซียนก้าบอกว่าต่อดินก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สูงกว่านะครับ ก็เลยเอาเจ้าดอลลาร์ไปนะครับ วันนี้ ได้ไม่ได้ก็ต้องรอดูรอชมอีกทีนะครับ วันนี้ก็พอดีกลัวจะช้านะครับ ก็เลย เปิดคลิปตอนที่จับใส่กล่องจับนกใส่พะเนียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกเดินทางเลยนะครับ หมายนี้ที่ลำน้ำมูลนะครับ บ้านผมเองบ้านประสุขอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนไปก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมก่อนนะครับ แล้วก็ไปรับชมด้วยกันเลยครับ ไปครับทุกท่าน ตอนนี้ก็มาถึงหมายที่เซียนก้าบอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เซียนก้าพาไปดูหมายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นกต่อก็พร้อม มีต่อดินกับต่อพะเนียดนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำมูลนะครับ เห็นไหมครับทุกท่าน เป็นลำน้ำมูล ฝั่งนี้เป็นป่าทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราจะให้เซียนก้า พาไปดูหมายที่ว่ามาดูไว้นะครับ ทุกท่าน เซียนก้าครับ ก็ไหนครับเซียนก้าที่ว่ามาดูหมายไว้ หมายอยู่บริเวณไหนครับ
ตัวนี้ครับ วันนั้นผมมาผมใส่นกพะเนียดอยู่ตรงนี้ มันไม่ขึ้นมา
ต้นนี้เลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับแต่ว่า นกพะเนียดอยู่นี้มันอยู่ด้านล่างครับมันอยู่ที่ดินครับ
ทีนี้มันมาลงดินนี้แทน
ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่ามันจะลงนะครับ นกป่ามันสู้นกไหมครับ
สู้ครับมันเข้ามาคู่กันแต่มันไม่เหยียบ คือเข้ามาคู่กับใส่กับนกต่อครับ
อ๋อโอเคครับแล้วมันก็ลงตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วหมายนี่คือร่มยูคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อพอได้อยู่ครับเอ้ย เราใส่บนถนนจะไม่ดีกว่าหรอครับ มีรถวิ่งไหมครับเส้นนี้
ไม่มีครับเพราะว่าเส้นนี้เป็นทางหน้าผมนะก็มีแค่ตาผมมาครับ แต่ว่าตาผมมาแล้ว
อ๋อ
คนอื่นน่าจะไม่มา
ถ้างั้น เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆก่อนนะครับถ้างั้นทุกท่าน ก็จะเดินมาหาที่ใส่แล้วนะครับ ก็คิดว่าร้านนี้นะครับทุกท่าน คงจะเหมาะนะครับนกมันจะมาจับ พุ่มนี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้แล้วก็น่าจะบินลงนะครับถ้ามันสู้ เซียนก้าก็บอกว่านะครับวันนี้ถ้าไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรมากวนก็ไม่น่าพลาดนะครับ ช่วยนิ้วโป้งหน่อยครับความมั่นใจระดับไหนครับกี่เปอร์เซ็นต์
สัก80ครับเพราะว่ามันมีลมครับ
ประมาณ80นะครับมีลมด้วยถ้าไม่มีอะไรมากวนก็ไม่น่าพลาดนะครับ โอเคครับทุกท่านแล้วเซียนก้าจะไปใส่ทางไหนครับ
ดูใส่ได้ไหมครับ
เซียนก้าจะไปใส่ข้างหลังนะครับวันนี้พอดีเอาขาตั้งกล้องมาด้วยเดี๋ยวจะตั้ง ต่อดินให้ดูนะครับต่อพเนียดไม่ได้ตามไปตั้งนะครับเดี๋ยว ถ้างั้นไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็จะปักขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะครับ
ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณคู่เมืองคู่บ้านสืบสานกันต่อไป เสียงเล็กใหญ่แบบไหนที่ชื่นชมชอบน้ำเสียงคารมเอาที่สบายใจ นกเสียงดีเมียเสียงดังก็ไม่ไหวนกไม่ขันวันใดเมียก็บ่นกันทุกที นำสองกุ๊กสามกุ๊กมาประชันบางก็ชอบหลิวตันขยันคู่ที่ดี สองกุ๊กคู่อ่างว่าต่อดี ตำรามีแต่ก่อนมา นักล่าก็ชอบต่อนกเสียงนักเลี้ยงหานกตามตำรา นกแบบไหนที่ถูกใจภรรยาเขาบอกว่านกขยันที่ขันทน นกเขา ต้องขันนานอยู่บ้านต้องขันดี นกขยัน เมียว่าดี
นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการปักคลื่นเสร็จแล้วนะครับ ผมปักคลื่นบริเวณนี้นะครับหน้านี้หน้าเดียวฝั่งที่คิดว่านกจะมานะครับฝั่งต้นไม้ ข้างหลังผมจะเอาเป็นใบยูคาอ้อมหมดเลยนะครับ ให้มันเข้าข้างหน้าข้างเดียว โอเคครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตอนปล่อยนกออกให้ดูนะครับ เอาละเอา นี่นะครับทุกท่าน ตอนนี้ผ่านไปนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เจ้าดอลล่าก็เล่นดีปกตินะครับ แต่ว่า ไม่มีนกป่าตอบรับเลยนะครับ เงียบสนิททั้งป่าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ5 โมงแล้วนะครับ ไม่มีนกป่าเลยครับ มันก็แปลกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองถามเซียนก้าดูนะครับว่า เป็นยังไง คือไหมฝั่งมัน มีนกไหมนะครับ เพราะว่าถ้ามีจะได้ย้ายอีก มันย้ายได้อยู่อีกหลักหนึ่งนะครับ ก่อนจะมืด เดี๋ยวเราจะลองถามนะครับ ก้า ก้า เซียนก้า มานี่มานี่มานี่ กำลังเรียกเซียนก้ามาแล้วนะครับ ก็เห็นแต่นกต่อขันนะครับ ยังไม่มีนกป่าขันตอบเลยนะครับรั่วเป็นกับลมแรงครับ ดอลลาร์ก็ขันไปนานนะครับ แต่ว่าจะตัดลงสัก นิดให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เพราะว่าไม่มีนกป่ามาเถียงนะครับ โอ้ ไม่มีเลยนะครับ ก็แปลกใจ ดอลลาร์ก็ทำดีนะครับ ทำเต็มที่แล้วครับ แต่ว่ามันไม่มีนกป่านะครับดอลลาร์ ดอลลาร์ดอลลาร์ เดี๋ยวก็รอเซียนก้าสักแป๊บนะครับเซียนก้าอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ไปต่อฝั่งทางนู้นนะครับกำลังเดินมานะครับ เซียนก้าเรียกว่า นี่นะครับเซียนก้าก็กำลังเดินมานะครับ
รถอะ
โอ้เซียนก้าโทรถามตานะครับ
ไอตัวคาลมที่มันอยู่นาทางไปเขาหน้าน่ะมันหายไปไหนนะ
นี่นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ เซียนก้าโทรถามตานะครับ ว่าทำไมนกหายนะครับ ตัวนกป่า
ฮะ มีคนได้ไปเลย
โอ้เสียงว่ามีคนได้ไปแล้วนะครับ
ตอนนี้น่ะ วันก่อน อ๋อ พามักกี่มาต่อนก กระมูล แต่มีได้ยินเสียงมัน วันนี้มา
แม่นนกต่อขันตั้ง2 ชั่วโมงมีได้ยินเสียงเลย ตัวที่ว่ามีได้ยินเลย2 ชั่วโมง
นั่นแหละตัวที่ตายให้มาต่อให้นี่
ตัวที่ว่าเสียงดีน่ะคารมไม่เห็นเลย
แค่นี้แหละ
เสียงกล้าครับตาว่าไงบ้างครับ
มีคนได้ไปแล้วครับ เสียดายเลยครับตอนนี้
มีคนได้ไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ไปวันไหนครับ
วันน่าจะวันก่อนครับ
โอ้โอ้แสดงว่าวันนี้ฟาวเลยนะครับ ผมว่าแล้วทำไมมันไม่มานะครับขันตั้ง2 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีเสียงมันตอบรับเลยนะครับ เพราะว่านกป่านะครับถ้ายังอยู่นะครับ ถ้ายังอยู่มันจะขันรับนะครับ ถึงไม่มาก็จะขันโตนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีเลยนะครับ เดินไปดูดอลลาร์กันนะครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ขันตอบรับอะไรเลยนะครับ ปรากฏว่า มีคนได้ไปแล้วนะครับ ตะคำบอกว่าคนบ้านไหน
แกว่าไม่ใช่คนหวานเองหรอกมาหลายคน
ไม่ใช่คนบ้านประสุกนะครับมาหลายคนนะครับมาเป็นทีมงาน ฝั่งนี้ก็น้ำมูลนะครับโอ้ มีคนได้ไปแล้วครับเสียดายเลยครับ นี่ครับ เจ้าดอลลาร์วันนี้ก็ไม่หมานเหมือนเดิมครับมีคนได้เฉลยไปแล้วตัวนี้ ก็ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเซียนก้าหลังจากมีคนได้นกตัวนี้ไปแล้วครับ
เสียดายครับตัวนี้เพราะว่าผมก็มันฟังหลายรอบแล้วตัวนี้มันฟังแล้วมันอยากได้จริงๆครับตัวนี้
เขามีต่อดินมาด้วยเหรอครับ
น่าจะพะเนียดครับ
อ๋อน่าจะเสร็จต่อพะเนียดนะครับ แต่ว่าต่อพะเนียดตัวนี้มันเป็นนกรู้นะครับต่อพะเนียด ผมสงสัยว่าเขาจะเอานกต่อใส่ตรงพุ่ม แล้วเอาตะข่ายกลางหรือเปล่านะครับเพราะว่า นกที่ไม่รู้ นกที่รู้นะครับนกที่รู้พะเนียด ส่วนมากเขาชอบทำแบบนี้นะครับ เอาตะข่ายกลาง สองฝั่งของต้นไม้นะครับ แล้วเอานกต่อไว้กับต้นไม้นะครับมันจะติดนะครับติดตะข่าย โอ้ก็เสียดายมากครับเจ้าดอลลาร์ก็ หาเฉลยตัวแรกของปีไม่ได้นะครับเจ้าเสียงน้อยขันดีไหมครับ เจ้าเสียงน้อยของเซียนก้าขันดีไหมครับที่เอามา
อะไรครับ ถือว่าผ่านครับ
เซียนก้าก็บอกว่าถือว่าผ่านนะครับแต่วันนี้พลาดนะครับ ไม่มีเฉลยนะครับโอ้โหเจ้าดอลล่าก็ยังจัดเฉลยแต้มแรกไม่ได้นะครับของปี ดอลล่าได้เฉลยตัวล่าสุดก็ตั้งแต่ผมยังไม่รถชนกันนะครับ แต่ก็ทำดีครับประทับใจผมมากครับ โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปเก็บนกกันมาก่อนนะครับแล้วจะมาปิดคลิปนะครับทุกท่าน
นกเสียงดีเมียเสียงดังก็ไม่ไหวนกไม่ขันวันใดเมียก็บ่นกันทุกที นำสองกุ๊กสามกุ๊กมาประชันบางก็ชอบหลิวตันขยันคู่ทีที สองกุ๊กคู่อ่างว่าต่อด
ก็นี่นะครับตอนนี้ก็เก็บนกเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งสองต่อแล้ว
ี
ก็พลาดอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เพราะว่ามีคนมาต่อได้ไปก่อนนะครับ เซียนกาก็ได้ถามตาเขานะครับมานาทุกวันนะครับ พอดีตอนอยู่บ้านลืมบอกนะครับว่าวันนี้จะมาตามต่อตัวนี้ก็เลยไม่ได้ถามก่อนนะครับ ก็เสร็จเข้าไปแล้วนะครับเซียนต่อพะเนียดไม่รู้ว่ามาจากอำเภอไหนนะครับ มารถปิกอัพนะครับผมถามแล้ว เซียนก้าโทรคุยโทรศัพท์กับตาเขานะครับว่า เอารถปิกอัพมานะครับก็ได้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเสียดายมากครับตัวนี้ เซียนก้าบอกว่าก็เป็นเสียงเรียกคารมสุดๆนะครับ คารมป่าด้วยนะครับเป็นนกป่าด้วย วันนี้ก็พลาดเหมือนเดิมครับดอลลาร์ยังทำแต้มแรกของต่อดิน ของปีนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็เล่นประทับใจผมอยู่นะครับแค่ยังไม่เจอนกป่าที่กล้าสู้ เฉยๆนะครับบวกกับผมไม่ค่อยได้ออกด้วยนะครับผมติดภารกิจหลายอย่างนะครับ เซียนก้าก็เจ้าเสียงเล็กเล่นประทับใจไหมครับ
พอได้ครับ
ก็ประทับใจอยู่นะครับพอได้อยู่ครับ ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็5 โมงแล้วผมก็จะได้กลับบ้านนะครับ ก็ขอปิดไว้แค่นี้นะครับก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์ค ไทบ้าน และทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อไปด้วยนะครับพอดีว่า ก็มีหมายอยู่นะครับตาเซียนก้าบอกว่ามีหมายอยู่นะครับเดี๋ยว วันหลังเจอกันแน่นอนนะครับรอให้ว่างก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ